โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำบั๊กนะฮะ ทำบั๊กได้ตัวละครนะฮะ เดี๋ยวเราว้าไปที่นู้นเลยนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงในเกมเลยนะครับ ให้กดตามผมเลยฮะ กดไปที่ตรงนี้นะฮะ ก็กดอย่างนี้นะ กดอย่างนี้นะ กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะกดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ออกไปนะฮะ เข้าไปที่ ร้านค้านะฮะ เข้าไปที่ร้านค้าแล้วก็เข้าไปที่ตัวละครนะ ก็กดแบบนี้นะฮะ กดแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะ กดแบบนี้นะฮะ กดแบบนี้นะ ให้ขึ้นรูปด้วยนะ ก็กดซื้อไปนะ แล้วก็กดไม่ ก็ยกเลิกไปนะ แล้วก็เราก็เข้าไปที่เพชรนะ ก็กดแบบนี้นะ กดยกเลิกไปนะ แล้วเราก็เข้าไปตีตัวละครเลยนะครับ 1 2 3 ไปเลยนะ
ตัวพี่นอน
นี่นะฮะเอล็อก นี่นะเอล็อก
ไว้ใจเราอ่ะตอนนี้แน่
นี่นะทุกคนเอล็อก ขอฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ ช่อง CG T3M
พี่รอกันต่อเดี๋ยวใจมานี่